เอาแล้วตาโน้นไม่นี่แล้วไง
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ดอกไม้อะ
นะ ที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมา
ไอ้นี่นะอันนี้
วันนี้ก็เป็นการทำบุญ นะการทำบุญประจำปีของหมู่บ้าน ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าบ่อพยอม ก็มีความสำคัญแก่หมู่บ้านของหมกแถวมาก
อ้อมมาให้นี่
เช้าไม่เห็นบ้านไม่เห็นเปิดไฟเลยอะ
วนกลับมาแล้ว
บ้านยายสมอะ
แค่นี้นะ ก็ทำบุญเพื่อ อุทิศให้ แต่ลูกเทวดาเจ้าที่เจ้าทางนะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล ก็ที่สำคัญก็ จะ สวดขอฝน ซึ่ง หมู่บ้านหมกแถวก็จะทำเป็นประจำทุกปี วันนี้
ก็
พระก็จะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าอยู่ที่วัด
เดี๋ยววันที่3เดี๋ยว
5 องค์ นะ5 องค์
ทางกรุงเทพ นะก็จะมา เยี่ยมเยียนก็คือจะมาตั้ง กองทุนให้ มาแจกทุนมันได้ตั้งกองทุน นะให้นักเรียนในตำบลหมกแถว นะ ทุนละ500นะหมู่3ก็บอกผู้ใหญ่น้อยให้เช็คแล้วว่านักเรียนที่เรียนหนังสือมีกี่คน นะแล้วก็ หมู่1ก็มอบให้ เลขากำนันก็แล้วกันยมเข่งเช็คให้เรียบร้อย ตั้งแต่ อนุบาลไปยันเอานักเรียนนะ แล้วก็ ป่วยติดเตียง แต่ของหมู่3ก็มีอยู่3คนมั้งหมู่1มีไหม เขาอาจจะเข้ามาถึงบ้านหรือจะยังไงยังไม่รู้ หมู่3ก็ฝาก กาญจนบุรีด้วยก็แล้วกัน มาอยู่หมู่1เนี่ย หรือจะไปอยู่หนองกระเบื้อง นะเคยฝากด้วยนะโยมนะต้องแจ้งให้เขาทราบว่า มีนักเรียนกี่คนแจ้งเท่ากันหมดโยม นะ ดูให้ครบ ทั้งตำบลหมกแถวนะ แล้วก็พสวประมาณกี่คนเดี๋ยวต้องแจ้งเข้าไป นะโยมจะมาก็ประมาณ5 คันรถบัส นะส่วนโรงทานเขาก็จะมีมา หรือ เราจะมีอะไรร่วมด้วยช่วยกันบ้างไหม แต่5 คันรถบัสไม่น้อยนะโยม นะ แล้วก็จะมา ตามโครงการที่เขาเคยปรารภไว้เมื่อครั้งที่แล้วครั้งก่อนนั้นโควิด มันแรงก็เลยยุติ ทำการแสดง นะตอนนี้มันเบาบางลงท่าน พระมหาเขมนันท์ เจ้าคณะเขตท่านก็ได้ ริเริ่มขึ้นมาใหม่ นะส่วนรายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวจะได้เจริญพรให้โยมได้ทราบในส่วนของวันพระ นะซึ่งตอนนี้ก็ให้โยมได้เช็คเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงให้ แน่ชัดก่อนจะได้แจ้งเข้าไป
แม่เขาบ้าน แต่ตัว แม่เป็น แต่เขาจะไปเรียนบ้านเขาจะ เดี๋ยวเขาจะไปดู ว่าติด แต่เขาอยู่ แต่บ้านที่แรก เขาไม่ได้ย้ายไปหนอง โพไม่ย้ายไปหนองโพไปไม่ได้เดี๋ยวเฮฮะขึ้นมาไปชัยนาทไม่เอา เฝ้าโรงพยาบาลไกลง่ายกว่าโรงพยาบาลชัยนาท ก็ใช่อะ เลยไม่ได้ย้ายไป
สีชุบน้ำมันปั้น
วน
แต่
วัด
วันหลังจะสอนได้ยังไง เอาเรียนอะไรวะเนี่ย
นี่ เด็กในอนุบาลเมืองเนี่ยเด็กพิทักษ์สิทธิ์
อาโพไม่ใช่เหรอ เหรอเอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับข้าว
ทับโผเลยไปวันนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้ว
ไม่ได้อยู่ในเขตรับผิดชอบข้าเลย
นะแสดงว่าเขา ไม่ได้
เขตข้าเขานโมตัสสะ
สวด ขอฝนเนี่ยเขาไม่ใส่แมสกันนะเว้ย นี่มวยพันมือพันมือ โยมเจริญพร
ครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งใจตั้งโม รัตนา บูชาพระกับพระรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังโปเชมะ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังโปเชมะ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังโปเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา กลับตั้งใจสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆั สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุสาธุวิปติปฏิภายตปสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายปริตังโปรธมังครัง วิปติปฏิภายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายปริตังโปรธมังครังวิปติปฏิปาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายปริตังโปรธมังครัง ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังปนัน ตุสาธุสัพเพกาเมจลูเปคิลิสิสระตะเตจันตริเกวิมา เน ทีเกรัเถตคาเมตรวนะ หะเนเกหะวัตถุมอิเกเต พรหมาจายันตุเทวาชระตระวิตเมยาคา คันธคณาอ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 าคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมตุนันตุ ธัมมัสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสวนกาโร อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
คาจามิธัมมังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยมปิสังฆังสรณังคาจา มิ
โอมานัง
เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเนวาสัตมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุติตาเทวาสัตมโนสาเวสุงตุติตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัตมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัตมโนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัตมโนสาเว สุงเอตัมภควตาภาลานสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมณเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพรหมุนาวาเกตจิวาโลกัสมินเต เตนะคะเนนะเมนะโมเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอาภุคาจิอายัญจะทัสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวติอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุลโหติอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนติอัญญาติวัตโพโคนทัญโยอัญญาติวัตโพโคนทัญโยติอิติตังอายสมโตโคนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยสเววนามังอาโหติ เตสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหตโรสีลวันโนมหาเตโชภวัสสันตุวลาหกาอภิทายังปชนนนิทิงอากาศนาสยกากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหตโรนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิทนยังปชุนนนิทิงอากาศนาสยกากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหทโรนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิทนยังปชุนนนิทิงอากาศยาสยกากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหทโรนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิทนยังปชุนนนิทิงอากาศนาสยกากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหทโรนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิทนยังปชุนนนิทิงอากาศนาสยกากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโม จยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหทโลนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิสนยังปชนนนิทิงอากาศนาสยากากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหทโลนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิสนยังปชุนนนิทิงอากาศนาสยากากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะสุภูโตจะมหาเทโลมหากายโยมโหทโลนิละวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกาอภิธนยังปชุนนนิทิงอากาศนาสยากากังโสกายลันเทหิมัจเจโสกาปโมจยะ
อิติปิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา ติ
หงสหัส
สมภินิมมิตสาวุทันตังเตเมกลังมุทิสโครสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยจิตสาปลันติงโคลัมปนาลวกมาคมทัตยากังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวลังอติมาตโพ ตังทาวากิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตคากมติหาสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปทังกุริมารวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรหิสมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิโพธังมหิทิงโปเตนะเทระพุทธเคนธมาปยันโตอิโทปเทตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเคนสุทัตถะตังบรัมมังวิโสติจุติเมติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพชชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันเทหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสาปปานินางโบเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโหติยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเตปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานรพันตเต ปทาคิเน ปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสวาทานพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ขอเจริญพร
นะโม
ญาติโยมที่มาชมคลิปของอาตมา
ตัสสะภะคะวะโต
วันนี้ก็ทำบุญกลางบ้านประจำปี
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะซึ่งอุทิศให้แก่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล
อะระหะโต
คือลูกเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสัมภเวสีทั้งหลาย
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
แล้วก็ทำพิธีขอฝนไปในตัว
สุปพยัญชนะสัมปันนัง กาลีนังโภชนัง
ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมา
อุทกังวะลัง พุทธัสสะปูเท
จงมีแต่ความสุข
มา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
มีแต่ความสุข นะ สมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สังฆังโปชามะ อิมานิมยังพันเต
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปัตตานิ สะปริวาลานิภิกขุสังฆัสสะ
ขอให้ เกิดสิ่งดีๆกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
นะเจ้าค่ะ สา
ภิกขุสังโฆ
ธุ
อิมานิปัตตานิ